ส่วนเรื่องนี้นี่เขาบอกว่าตำรวจกองปราบนะฮะไปจับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมเนี่ยไปปลอม Facebook อ้างว่าเป็น Facebook ของสสบ้างอ้างว่าเป็น Facebook ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาบ้างแล้วก็ไปหลอกขอยืมเงินคนอื่นนะฮะเขาบอกว่าเป็นสิบแปดมงกุฎฮะ ล่าสุดนี่ไปตามจับนะครับในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยก็พยายามจะวิ่งหนี ในสภาพที่ว่าใส่กางเกงตัวเดียวนะฮะสุดท้ายหนีไม่รอดนะโดนจับได้นะครับ เนี่ยฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการปิดล้อมจับกุมนายประกอบปานคงอายุสามสิบแปดปีที่ขนำอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาโดยขณะที่เจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมจับกุมฮะนายประกอบวิ่งหนีครับ วิ่งเข้าป่ายางนะครับในสภาพสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวไม่ทันได้ใส่เสื้อ นี่นะฮะ สุดท้ายนี่โดนจับคือวิ่งไม่รอดครับตำรวจมากันหลายคนนะครับไล่ตามฮะไปรวบตัวไว้ได้นะครับ นี่เขาบอกวิ่งจนสุดชีวิตเลยนะ โดยนายประกอบคนนี้ครับมีหมายจับอยู่สองหมายของศาลจังหวัดพัทลุง ในความผิดก็คือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะแล้วก็ความผิดตามคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงทรัพย์นะฮะ แล้วก็มีการพฤติกรรมเขาบอกว่าร่วมกันฉ้อโกงและร่วมกันใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ชอบเป็นเหตุให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย สืบเนื่องจากช่วงเดือนมิถุนายนปีห้าเก้าเขาได้ก่อเหตุปลอม Facebook โดยใช้ภาพโปรไฟล์ของสสคนหนึ่งในจังหวัดพัทลุงไปหลอกขอเงินสนับสนุน ซื้อเสื้อกีฬาจากทางผู้เสียหาย สามพันห้าร้อย บาท ต่อมาปี หกสิบ ปลอม Facebook ของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาทักไปขอยืมเงิน สามหมื่น บาทจากผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับผู้ใหญ่บ้านหลงเชื่อนึกว่าผู้ว่าจะมาขอยืมเงินเนี่ยโอ้โหตกเป็นเหยื่อฮะเออไม่ใช่ผู้ว่าตัวจริงนะ นอกจากนี้ นายประกอบเนี่ยยังมีการโทรผ่านแชท Facebook ไปหลอกผู้เสียหายอีกรายหนึ่งที่พัทลุงโดยอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนสามีขอยืมเงินอีก หกพันสองร้อย บาทนะครับสุดท้ายเนี่ย ผ่านมาก็เป็นระยะเวลาพอสมควรหลังจากก่อเหตุ ก็สุดท้ายก็ตามจับได้นะครับ
ครับ
ก่อเหตุตั้งแต่ปี ห้าเก้า ปี หกสิบ นะแล้วก็ปี หกหนึ่งนะฮะแต่กว่าจะจับได้ในปี หกแปด นี่ก็หลายปีเลย
ครับ
นะ